คือบางคนคิดว่าแบบว่าปวดสะโพกก็จะนวดแต่ตรงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วจุดที่มันสะท้อน จุดแก้อาการมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาใต้ตาตุ่ม
อืม
ใต้จุด อันนี้จะเป็นแนวที่ว่ากดแก้ในสะโพกที่ยอก ก็คือบนแนวเกลียวข้างนั่นเอง มันจะแป๊บลงไปเลย
โอ้ยตรงนี้ไม่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโบสบายนะคะ และในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะสำหรับการสาธิตนวดแก้อาการเจ็บในสะโพกแล้วก็สลักเพชร โดยครูผู้สอนนะคะก็คือครูณันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหลังจากที่ นวดบริเวณขานะคะ เป็นนวดพื้นฐานขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ จะมีการกดจุดแก้แก้อาการนะคะ ตามจุดต่างๆเนี่ยจะมีจุดไหนบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมต่อกันได้เลยนะคะ
ทีนี้จุด
ท้องตึง
ที่เราจะกด ที่จะแก้ ก็คือมันจะเป็นจุดสามจุดตรงนี้นะคะ รัตคาตปัตตคาตและสันตคาตในการหารัตคาตปัตตคาตและสันตคาตนะ อืม มันจะอยู่ที่ช่วง หนูจะต้องเอียงแขงนิดนึงอ่าตะแคงกึ่งนอนหงายค่ะ
อ๋อตะแคงทับทับที่มัน
ค่ะ ตะแคงทับกึ่งค่ะ ตะแคงทับกึ่งกึ่งนอนหงายนะลูกนะ นี้ตรงนี้เป็นตำแหน่งสะดือ เป็นตำแหน่งสะดือนะคะ
อ่าฮะ
เราก็จะกดช่วงนี้มันจะเป็น เส้นรัดปัดสังมันก็จะอยู่ตามแนวนิ้วมือเราที่เรากดที่เราวางลงไปนะคะถ้าเราวางมือนี้อ่ะเราวางตรงนี้ทาบปุ๊บนะคะ วางมือนี้ทาบลงไปปุ๊บ นะคะตามแนวนิ้วนะคะ นิ้วนาง นะจะเป็นรัตคาต
อือหือ โอ
ต้องเปิดต้องเปิดพุงไหม
้
ไม่ต้องก็ได้ค่ะแล้วนิ้ว
โอ้โหย
<laughs> นิ้วกลางรัตคาตนิ้วนางปัตตคาต
โอ้โห
นิ้วก้อยสันตคาต
โอ้โห
นี่ไม่ได้ออกแรงเลยนะแค่กดเรากดตรงจุด
หูยมันไปมันไปถึงนี่เลยอะไอ้ข้างหลังอะอะไรอะก้นกบเหรออะไรไม่รู้อะ
ใช่ไหม มัน
มันมัน
นี่คือการกดจุด
จี๊ดไปแบบข้างหลัง
ใช้ศอกกด พอกดจุดสามจุดนี้แล้วก็ตะแคง
ตะแคงไปเลย
ตะแคงเลยค่ะ จุดที่สอง ก็จะ
เมื่อกี้จุดจุดแรก
เข้าสอง ค่ะสามจุดแรกพอตอนไปเราก็จะมาเน้น นวด แนวหลังแนวที่หนึ่งนะนวดจากบนลงล่างแนวที่หนึ่งของสันหลังนี่มันจะชิดกระดูกสันหลังเลย
อืม
นะคะ เราจะ ขึ้นลง แล้วก็ขึ้น นะคะเป็นการนวดแนวถ้าเปิดนิดนึงก็จะเห็นเห็นนะคะ ตรงนี้แนวชิดกระดูกสันหลัง พอมาถึงตรงนี้เราก็กด จุดแนว ที่หนึ่ง
อืม
วิ่งไหม
จี๊ด
อ่า กดนิ่งเลย
มันเหมือนจะวิ่งไปตรง ข้างล่างค่ะ
ค่ะ ในก้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่าเสร็จแล้วต่อไป
กดตรงนี้แต่มันแบบวิ่งไปเนี่ย
ใช่มันเป็นจุดสะท้อนต่อไปก็จะเป็นแนวหลังแนวที่สองนะคะ ห่างจากตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งนิ้วแต่เราจะกดจากข้างบนนั้นแนวสะบักนั่นแหละค่ะ แนวสะบักแนวที่สอง
อืม
นะคะ แล้วก็นวด นวด กดตามเส้นนี้ก่อนแล้วค่อยมาจุดกดจุดที่ข้างล่าง ไปถึงแนวที่สอง กดนิ่งเอาไว้
จุดนี้เราจะสังเกต ยังไงคะถ้าสำหรับคน
มันจะห่างจากกระดูก แนวที่หนึ่งหนึ่งนิ้วมือหนึ่งนิ้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขยับขึ้นมาหนึ่งนิ้วชี้หนึ่ง
อืม
ข้อหนึ่งอะ มันสังเกตจาก ตรงนี้เราชิดกระดูกสันหลังใช่ไหมคะแนวที่หนึ่งพอแนวที่สองจะเป็นแนวปีกสะบักอะ
อือฮึค่ะ ค่ะ
อันนี้คือแนวของมันเลยไล่ลงมา
อืม
แนวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ไล่ลงมาจนถึงข้อเอว นะคะแล้วก็กดนิ่งไว้ ต่อไปก็จะเป็นแนวที่เรียกว่า เขาเรียกว่าเกี่ยวข้าง นะคะ เนี่ยเกี่ยวข้าง แนวเกี่ยวข้าง
โอ้โห
หนึ่งสองสาม อ่า อันนี้ทำให้อันนี้จะเป็นแนวที่ว่ากดแก้ในสะโพกที่ยอก ก็คือบนแนวเกลียวข้างนั่นเอง มันจะแป๊บลงไปเลย
โอ้ยตรงนี้ไม่ไหว
แป๊บไหม ไม่ได้ออก
ตรงนี้จะไม่ไหว
เจ็บเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าก้น ก้นเมื่อยนะเนี่ย
ก็คือถ้าคนแบบมีอาการมันจะมันจะ
เมื่อยในเส้นก้น ใช่ใช่เพราะพี่ไม่ได้ออกแรงเลยนะ
อืมเจ็บอ่ะ
กดตรงจุดเฉยๆ
อ๋อย
อ่า เห็นไหม
อือหือ
เนี่ยไม่ได้ออกแรงเลย แสดงว่าน้องโบ เสร็จแล้วในนี้เขาจะเรียกว่าสลักเพชรใน
เออ
จุด จุดสลักเพชร จุดสลักเพชรด้านใน
ถ่ายแล้วมันเห็นไหมอ่ะพี่เบิ้ล
เห็นเห็นโอเคครับ
อันนี้จุดสลักเพชรด้านในฮะ กดแช่ไว้ อ่า อ่า พอกดจุดสลักเพชรด้านในเราก็จะมาที่ขา ขานะ เพราะว่าข้างนี้เป็นนะคะ เราก็จะมาที่ ขอบ ขอบขาด้านนอกนะคะ ขอบขาด้านนอก
อืมเริ่มต
ขอบฝ่าเท้าอะค่ะ
เริ่มตั้งแต่ขอบฝ่าเท้าเลย
ขอบฝ่าเท้าด้านนอกเนี่ยค่ะ เราจะกดที่ขอบฝ่าเท้า
อืม
นะคะ
คือคือบางคนคิดว่าแบบว่าปวดสะโพกก็จะนวดแต่ตรงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วจุดที่มันสะท้อน จุดแก้อาการมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาใต้ตาตุ่ม
อืม
ใต้จุดใต้ตาตุ่ม แล้วก็ไล่ขึ้นมา
อืมถ้าถ้าเป็นการกดจุดเมื่อกี้ค่ะใช้ระยะเวลานานไหมคะในการกด
ถ้าหนึ่งคาบก็คือปกติพี่จะนับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ปล่อย
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดเราจะกดสามทีเราก็ค่อยๆกดลงไปใหม่นับถึงสิบแล้วก็ปล่อย นับถึงสิบก็ปล่อย
อ๋อ
เป็นหนึ่งคาบ
แต่ก็ไม่ได้ต้องว่ากดหลายทีมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกดหลายทีมาก แล้วเราก็จะมาที่ขาด้านหน้า แนวขาด้านหน้า แนวขาด้านหน้าแนวที่สอง ขาด้านหน้าแนวที่สอง
อืม
พอมาถึงตรงนี้เราจะวัดสี่นิ้ว
ตรงนี้คือแบบว่า
ที่ลูกสะบ้า ห่างจากลูกสะบ้าสี่นิ้ว นะคะ เอาสี่นิ้วนี้วัดที่ลูกสะบ้า เราก็จะกดเลย
คำว่าสี่นิ้วนี่คือสี่นิ้วฝ่ามือเรานะคะ
คือสี่นิ้วสี่นิ้วฝ่ามือเราค่ะ
อ่า
กดตรงนี้เลย
วัดจะ โอ้โห โดนเต็มๆเลยอะ โอ้โห โอ้ย
ไปไหน
ลงข้างล่าง ลงไปข้อเท้าอะค่ะ มันลงไปข้อเท้าอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สี่นิ้วที่ลูกสะบ้า อ่า
อืม
นะ ลูกใต้ลงมาสองนิ้ว
โอ้โห อ้าย
อืม นั่นนะคะ เสร็จแล้วน้องโบเอามือ เอามือวางตามนี้ค่ะ ตามธรรมดานะคะ เราก็จะเห็นไหม ห่างจากนิ้วมือน้องโบสองนิ้ว
อืม เทคนิคค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะ
<laughs> น้องโบวางธรรมดา เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันต่ำไป วางเหมือนว่าเราพลาด
อือฮึ
ห่างจากสองนิ้ว
อือหือ
เสร็จแล้วก็ปลายนิ้วเลย จุดที่สอง
โอ้โห <chuckles> โอ้โห
แล้วคราวนี้เราก็จะมากดที่หัวตะค่า ไปไหม
ไปค่ะ <chuckles>
<laughs> อ่ากดที่หัวตะค่าเสร็จ อันนี้ที่คนที่ปวดในสะโพก ช่วงสะโพก
อืม
ช่วงเลยตอนนี้หัวสะโพกเสร็จ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าแนว กระดูกเชิงกรานใช่ข้างหน้า คราวนี้เราจะมากดที่ปมกระดูกเชิงกรานด้านหลัง
โอ้โห โอ้ย
นะคะ ปมกระดูกเชิงกรานด้านหลัง เสร็จแล้วเราก็จะนวด ไล่ตามขอบ กระดูกเชิงกรานตามแนว
อ๋อ
นะกดนวดไล่มาตามแนวกระเบนเหน็บ
อืม
มาถึงแนวกระเบนเหน็บ มาถึงแนวกระเบนเหน็บ
ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะคะ
ในการกดจุดแก้อาการ
ไม่ <chuckles> ใช่ ไม่ จริงๆแล้ว ถ้าจะให้ทำตามคลิปเลยค่อนข้างยากนะคะ <chuckles> น่าจะต้องมาเรียนแบบว่า
ค่ะ
กับครูเลยโดยตรง
แต่ถ้าคนเขามีพื้นฐานแล้วเขาเห็นแนวเนี่ย
อืม
ก็นวดได้ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราจับมา เสร็จแล้วเราก็จะมากด ที่ขาด้านในอีกข้างหนึ่ง จุดตรงนี้
โอ้โฮ โอ๊ย จุดนี้
มันจะวิ่งเลย จะวิ่งทั้งเข้าก้นขึ้นบนลงล่างอะที่
อืม
เห็นไหมคะคนละข้างกันแต่ว่ามันจะส่ง
โอ๊ย
อ่า อ่า อันสุดอันสุดท้ายก็คือ ที่สลักเพชร โดยตรง
อื้อฮือ
กดนิ่งๆไม่ต้องขยี้
อื้อฮือ วิ่งลงเส้นข้างไป เส้นขาลงไป อื้อฮือ
เนี่ยก็เป็นการนวดกดจุดแก้อาการ
อืม
ในสะโพกและสลักเพชร
ประมาณนี้อืม
ก็มีเท่านี้ค่ะ
แล้วคือแก้อาการเนี่ยเราต้องมานวดบ่อยไหมคะ แบบหมายถึงว่า
แล้วแต่สภาพเส้นของแต่ละคนบางคนนวดทีเดียวหาย
อืม ทีเดียวหายก็มี
บางค่ะสภาพเส้นเขาไม่ได้เป็นเยอะนะคะแต่บางคนนะสองถึงสามครั้ง
ค่ะ
เพราะแต่การนวดแก้อาการนี่มันก็ต้องเว้นนะคะเว้นช่วงเว้นวันสองวันดูที่ระบมไหมแต่ส่วนใหญ่ถ้าเรานวดตามเส้นอย่างเงี้ยกดจุดแบบจะไม่ค่อยระบมนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะเพราะเราไม่ได้ขยี้
ไม่ได้ขยี้ ส่วนใหญ่เป็นการกดลงไป
ค่ะไม่ได้ขยี้กดแนว
อืม
ไม่ได้ขยี้
แต่ตอนที่แบบเนี่ย นวดสบายมาก เลย
อันอันนี้อันนี้รอบนอก
<chuckles> แล้ว แล้วการแก้อาการนี่มันมีแก้อาการกี่แบบเหรอคะ?
มีแก้อาการก็มีไหล่ติดนะคะ
ค่ะ
แขนมันมีทั้งหมดสิบสี่ สิบสี่รายการก็จะมีแก้อาการที่เข่าที่แขนปวดประจำเดือนอะไรพวกนี้ค่ะไมเกรนอะไรพวกนี้
อืม อืม
โดยทั่วๆไปไหล่ติดสะบักจม
อ๋อ
พวกนี้มันจะเป็นแก้อาการที่ คนส่วนมากส่วนมากมักเป็นและส่วนมากมักเป็นที่พวกออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
คอบ่าไหล่เยอะมาก
ใช่ๆ ๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการนวดแก้อาการนะคะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปตอนต่อไปนะคะ เราจะมีสาธิตวิธีการนวดแก้อาการของไมเกรนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะสำหรับวันนี้โบกับพี่นันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ